โอเคครับก็ สวัสดีผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับมิสเตอร์ Lean เนาะสำหรับวันนี้เราอยู่กันที่ Lean Management EP สี่นะครับในหัวข้อเรื่องของ Downtime นะครับหรือว่าความสูญเปล่าที่องค์กรนะครับต้องกำจัดทั้ง แปด ตัวเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูว่าเอ๊ะแล้วตกลงความสูญเปล่าทั้ง แปด มันมีอะไรกันบ้างเนาะนะครับก่อนอื่นคงต้องอาจจะพูดถึงที่มาที่ไปกันสักเล็กน้อยนะครับ บางครั้งเนี่ยคืออาจจะมีความสับสน ตอนแรกเลยเนี่ยความสูญเปล่าไม่ได้มีแปดแต่มันมีเจ็ด ทุกคนก็เลยเฮ้ยมันคือเจ็ดความสูญเปล่าหรือเปล่าจริงๆก็ใช่ นะครับก็ตอนแรกเริ่มเนี่ยมันคือเจ็ดแล้วเราชื่อที่เราคุ้นเคยก็คือทิมวูดนะครับที่คุณไทจิโอโนะนะครับเป็นคนตั้งขึ้นมา แต่ว่าเมื่อเวลา ผ่านมาจนล่วงเลยถึงทุกวันเนี้ย จากเจ็ดก็กลายเป็นแปดนะครับเนื่องจาก มันมีความสูญเปล่าเพิ่มขึ้นนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันแล้ว จริงๆแล้วความสูญเปล่ามันคืออะไรกันแน่ ความสูญเปล่าเนี่ยมันคือสิ่งที่ ไม่เกิดประโยชน์ คือไม่ตรงกับความต้องการลูกค้า ทำแล้วองค์กรมีแต่เสียกับเสีย พูดแบบนี้ดีกว่ามันง่ายดีเนาะนะครับแล้วแปดตัวนี้ที่เราเรียกว่า downtime แท้จริงแล้ว downtime มันเป็นตัวย่อครับ ตัว D นะครับตัว D คืออะไรเราไปดูกัน D คือ defect หรือว่างานเสียครับ งานที่ไม่ตรงตามความต้องการลูกค้าเนาะเดี๋ยวเราไปคุยกันเรื่องรายละเอียด ตัว O over production ตัว W wasting ตัว N non utilized talent ตัว T transportation ตัว I inventory ตัว M motion และตัว E extra processing นะครับ เราไปดูกันแต่ละตัวเลย ตัว D defect defect มันคืออะไรกันแน่ นะครับ defect เนี่ย มันคือสินค้า หรืองาน ที่ไม่เป็นไปตามความต้องการของลูกค้าครับ หรือไม่เป็นไปตามมาตรฐาน คือทำแล้วมันไม่ตรงใจอ่ะ ไม่ตรงใจลูกค้า ไม่ถูกตามสเปค เราอาจจะ แบ่งออกเป็นสองฝั่งคือทางฝั่งโรงงานอุตสาหกรรมแล้วก็งานบริการนะครับหรือว่า back office ในโรงงานเนี่ย ง่ายเลย งานผิดสเปค ผลิตออกผลิตออกมาแล้วเนี่ยไม่ตรงสเปค ต้องเอาไป rework หรือว่า repair ซึ่งสิ่งเหล่านั้นองค์กรมีต้นทุนเพิ่มนะครับเพื่อ การ reprocessing ส่วนในสำนักงานเนี่ยเอกสารผิดพลาดพิมพ์ผิดส่งข้อมูลผิดทำใหม่สารพัดครับเสียเวลารวมถึง เสียความน่าเชื่อถือ อันนี้คือ defect หรือที่เราคุ้นชินกันในนามของเสียเนาะส่วน ตัว O ตัว O คืออะไรครับวิจากรูปติ๊กตอกติ๊กตอก กล่องมีตั้งหกกล่องแต่จริงๆแล้วอ่ะอยากได้แค่สองคืออะไรครับ มันคือการผลิตหรืองานที่ทำเกินความต้องการจริงของลูกค้า ยกตัวอย่างเช่นเนี่ยจากรูปภาพตัวอย่าง มีออเดอร์แค่สองกล่อง แต่คุณผลิตมาสี่กล่องห้ากล่องเนี้ย เพราะผลิตอะไรทำไมต้องผลิตห้ากล่องเมื่อในเมื่อมีความต้องการสองกล่อง โอ้โหคุณเสียต้นทุนหรือเปล่านะครับ มันเกินไงผลิตเกิน เอาไปเก็บสต็อกไว้ก่อน ทุกวันนี้สต็อกไม่ดีครับ เพราะว่าคุณเสียต้นทุนเยอะแยะมากมายนะครับ ในโรงงานอุตสาหกรรมก็แน่นอนครับ พวกผลิตมาแล้วอ่ะ ล่วงหน้ามาก่อนก็เก็บไว้ในสต็อกแหละตามที่บอก เสี่ยงที่สินค้าจะล้าสมัยเสี่ยงเรื่องของการบำรุงรักษา เสียเงินในเรื่องของพลังงานต่างๆนะครับ เสียพื้นที่นะครับ ส่วนในสำนักงานก็ การทำข้อมูลที่เกินความจำเป็น การทำ report ที่ไม่มีใครอ่าน ทั้งๆที่เขาต้องการแค่บทสรุป แต่เราก็เขียนมาไว้เยอะแยะมากมาย พวกนี้ก็เป็น over production นะครับ หรือว่าทำเกิน ส่วน W เนี่ยโอ้โห waiting ชัดเจนมากจากรูปภาพคือก็การรอคอยอะครับ ช่วงเวลาที่งานมันหยุดนิ่งอะคือเราต้องรอสิ่งใดสิ่งหนึ่งอะรอต่างๆนานานะครับ ไม่มีใครชอบรออยู่แล้ว ในโรงงานอุตสาหกรรมก็ชิ้นงานค้างอยู่ในสายการผลิตก็รอ รอช่างมาซ่อมเครื่อง รอหัวหน้างานมาออเดอร์ รอ engineer มาสั่งงาน รอคำสั่งผลิตโอ้รอสารพัดรออะครับ ส่วนในสำนักงานก็เป็นงานไม่เดินหน้าต้องรอการอนุมัติ หัวหน้าอนุมัติเยอะเกิน รอ budget โอ้รอเยอะแยะครับพวกเนี้ยนะครับ ส่วนตัวถัดมาคือ N N คืออะไรครับ N คือ non utilized talent idea หรือบางครั้งเราอาจจะได้ยินว่าเอ๊ะ non skill มันคืออะไรกันแน่ จริง ๆ มันคือเรื่องของ การไม่ใช้ศักยภาพของบุคลากรอย่างเต็มที่ อันนี้พูดแบบในมุมวิชาการเนาะ คือถ้าพูดแบบในมุมเข้าใจง่ายๆ คือใช้คนไม่ตรงกับงานนะครับ มันคือศักยภาพของบุคลากรไง คืออย่างเช่น คุณมีพนักงานฝีมือดีๆอ่ะกลับไปทำกลับไปใช้งานที่ง่าย ๆ หรือคุณมีความรู้ คุณมีคนที่มีความรู้เฉพาะด้าน แต่คุณเอาไปเขาไปทำงานจับฉ่ายแบบเนี้ยบางทีมันมันไม่ตรงกับงานนะครับ ก็ถือว่าเป็นความสูญเปล่าที่องค์กรกำลังเสียไปเนาะลำดับถัดมาครับ ตัว T ตัว T คืออะไร transportation จากรูปเราจะเห็นแล้วหุยรูปรถขนส่งอ่ะมันคืออะไรก็แน่นอนครับ การเคลื่อนย้ายวัตถุดิบ เอกสาร ข้อมูล โดยไม่เกิดคุณค่า คือพูดง่ายๆคือคุณขนทำไม ไม่จำเป็นต้องขนก็ได้ หรือขนสักโคตรไกล จัด layout ไว้ไกลเกินเนี่ยคุณก็จะเคลื่อนย้ายเยอะแล้ว การย้ายวัตถุดิบไปมา น่าจะวางแผนการย้ายรอบเดียวไหม คุณย้ายไปย้ายมาย้ายมาย้ายไป หรือส่งเอกสารไปหลายแผนกมากมาย ทั้งๆที่เอ้ยคุณไม่ต้องเดินไปส่งก็ได้นะ ใช้ระบบออนไลน์อย่างเงี้ย sending มันก็มันก็สามารถทำได้ พวกนี้ก็ก็เป็น waste เรื่อง transportation นะครับ ส่วน ตัว I นะครับ ทุกคนก็น่าจะคุ้นชิน inventory อะครับ สินค้าคงคลัง การมีแบบสินค้าคงคลัง วัตถุดิบ ข้อมูล เอกสารคงเหลือเยอะเกินไปอะไม่รู้จะเก็บกันไว้ทำไมในนักหนา วัตถุดิบก็ซื้อมาไว้ก่อน ไม่ได้คิดเลยว่ามันจะหมดอายุไหม สินค้าก็ผลิตมารอไว้ไปเก็บเป็นเป็น inventory ข้อมูลก็เก็บมาขอเยอะเกิน เอกสารก็ไม่ยอมจำหน่ายหรือทำลายสักทีนึง มีกันไว้เยอะแยะมากมาย ทุนจมไปไม่รู้เท่าไหร่แล้วนะครับ เปลืองพื้นที่เก็บหาของยากอีก โอ้โห สารพันปัญหาจริงๆนะครับกับ Inventory ตัว M ครับ Motion Motion คืออะไรอะ Motion มันคือการการเคลื่อนไหวของคนน่ะ จะคล้ายๆกับ transportation แต่สังเกตนะครับ transportation จะเป็นวัตถุดิบสินค้าข้อมูลเอกสารแต่ motion จะมุ่งเน้นไปที่คนเลย คือคนเนี่ยมีการเคลื่อนไหวที่แบบไม่ถูกกายศาสตร์ คือก้มเหยียดยืดเขย่งเอียงตัวหมุนคอ หรือว่าทำงานโดยไม่มีอุปกรณ์ช่วย ขนาดในสำนักงานนะครับ การนั่งที่มันผิดรูปแบบ ก็ถือว่าเป็น motion เช่นกันเนาะนะครับ ตัวลำดับถัดมานะครับ สุดท้ายแล้วตัว E หรือว่า extra processing ชื่อก็บอกแล้วครับ ขั้นตอนที่เยอะเกินไป คือขั้นตอนไม่ว่าจะเป็นขั้นตอนการผลิตลำดับการทำงานที่มากเกินความเป็นจริงอะที่ผมเขียนว่าเฮ้ยมากกว่าความต้องการของลูกค้าบางครั้งเนี่ย ลูกค้าต้องการแค่สี่ขั้น ก็ตอบสนองลูกค้าได้แล้ว แต่คุณไปเขียนขั้นตอนการผลิตขั้นตอนการทำงานไว้โอ้โหเยอะแยะกว่านั้นน่ะ ไม่รู้จะเขียนเพื่ออะไร พวกนี้ครับ extra processing ทั้งนั้นเลยนะครับ ซึ่งมันมันเกินความจำเป็นอะนะครับนะสรุปภาพรวมของ downtime นะครับ downtime เนี่ยมันเกิดได้ทุกที่เลย โรงงานอุตสาหกรรมสำนักงาน รวมถึงธุรกิจบริการ แต่ธุรกิจบริการเนี่ยยังไม่ได้คุยกันในวันนี้นะครับ แต่ว่าในคลิปถัดๆไปคงคงมีให้พูดให้ฟังเนาะนะครับ พูดถึง waste เนี่ย ถ้าเราสามารถกำจัด waste เหล่านี้ได้เนี่ย มันหมายถึงว่าการเพิ่ม value หรือว่าคุณค่าให้กับลูกค้า และที่สำคัญคือมันทำให้เกิดความยั่งยืนภายในองค์กรของเรานะ วันนี้คง คงประมาณนี้นะครับ ยังไงในลำดับถัดไปเนี่ยฝากติดตามนะครับ Lean Management EP ห้า เนาะนะครับจะคุยกันถึงเรื่องอะไรครับ ก็คุยกันถึงเรื่อง เอ๊ะตกลงแล้ว value สิ่งที่มีคุณค่ากับ non value สิ่งที่เป็น waste คุณแยกมันยังไงล่ะนะครับในในลำดับถัดไปคุณจะรู้เรื่องของวิธีแยก waste นะครับอ่ะก่อนที่จะจากกันในวันนี้เนาะนะครับมิสเตอร์ Lean ก็มีคำคมมาฝากนะครับ ก็ success นะครับ comes from small improvements every day นะครับ ก็ความสำเร็จนะครับมาจากการปรับปรุงเล็กๆ ทุกวันนะครับ ก็ยังไงฝากติดตามนะครับช่อง Lean Insight นะครับใน YouTube นะครับ รวมถึงใน Facebook นะครับ ยังไงวันนี้ขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับ สวัสดีนะครับ